อุ๊ย อดีตนักแสดงชื่อดัง โพสต์ประกาศไม่ใช้สินค้าที่มิลลิเป็นพรีเซ็นเตอร์ สืบเนื่องจากประเด็นดราม่าของแรปเปอร์สาวชื่อดัง มิลลิ-ดนุภา คณาธีรกุล ทวีตข้อความลงทวิตเตอร์โยงเหตุการณ์กราดยิงหนองบัวลำภู ว่าไปก็ไปเป็นภาระ ไม่ได้ช่วยเยียวยาจิตใจครอบครัวผู้เสียชีวิตเลยสักนิด โลกออนไลน์มีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยถูกวิพากษ์วิจารณ์ จนเกิดแฮชแท็กแบนมิลลิ และเจ้าตัวนั้นออกมาขอโทษน้อมรับที่ไม่รอบคอบในการใช้คำพูดตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดอะตอม สัมพันธภาพ อดีตนักแสดงชื่อดังได้เคลื่อนไหวโพสต์อินสตาแกรมแสดงความคิดเห็น ถึงประเด็นข้างต้น บอกว่าแบนไหนไม่แบนไม่เป็นไรครับ แต่ผมไม่ขอใช้แบรนด์ที่น้องคนนี้เป็นพรีเซ็นเตอร์ครับ ผมก็ชัดเจนเหมือนน้องเขาชัดเจนว่าไม่ชอบราชวงศ์จักรีเช่นกันครับ ฝันดีครับทุกท่าน ท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก